สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้โดรนรุ่น F ยี่สิบสอง S สี่ เค Pro นะครับ <coughs> ของยี่ห้อ SJRC นะครับ รุ่นนี้ F ยี่สิบสอง นะครับ ใต้ท้องจะมี ไฟอยู่สองดวงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่า เราจะเปิดไฟตัวนี้ ได้ ยังไงนะครับ <coughs> นะครับ จะ <coughs> แจ้งบอกให้นะครับ ง่ายมานะครับ ปุ่มถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ถ้ากดหนึ่งครั้ง เป็นการถ่ายรูปนะครับ แต่ถ้ากดเพื่อนๆกดคาไว้สามวิ นะครับ เป็นการเปิดไฟใต้ท้อง ไฟใต้ท้องตรงนี้ใช้ในกรณีที่ เล่นในช่วงแสงน้อยโพเพหรือว่าช่วงคืนนะครับเวลาจะลงจอดเซ็นเซอร์ใต้ท้องตัวนี้นะครับ ถ้าแสงสว่างไม่พอเซ็นเซอร์ใต้ท้องนี้ก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ เขาถึงมีการออกแบบให้มีไฟสองตัวนี้ แต่เพื่อนๆบางคนไม่เคยรู้เลยนะครับ ว่าไฟตัวนี้เปิดยังไงนะครับ นะครับ ปุ่มถ่ายรูปที่รีโมทนะครับ กดค้างไว้สามวิ นี่ครับ เป็นการกดเป็นการปิดเปิดนะครับ กดอีกครั้งนะครับค้างไว้สามวิ นี่ครับเป็นการเปิดไฟนะครับ กดอีกครั้งค้างไว้สามวิเป็นการปิด นะครับ นะครับ นะครับในการเล่นที่ลงจอดนะครับ ถ้าในช่วงที่แสงสว่าง ที่พื้นใต้ท้องโดรนไม่เพียงพอนะครับ เซ็นเซอร์ใต้ท้องจะทำงานได้ไม่เต็มร้อยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเปิดไฟใต้ท้องนะครับ โดยการกดปุ่ม ถ่ายรูปนะครับค้างไว้สามวิ นี่นะครับ นี่ฮะ นะครับ เมื่อลงจอดเสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดนะครับ กดค้างไว้สามวิ นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ